วันนี้เราจะเรียนกริยากลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่2เราต้องมีนะครับกลุ่มแรกเกี่ยวกับร่างกายไปเยอะแยะเลย วันนี้เราจะมาเรียนคำกริยากลุ่มที่2 ซึ่งเราต้องมีนะครับเช่นคำว่า
โอ้
help นี่คำว่า help help แปลว่าช่วยเหลือนะครับ help แปลว่าช่วยเหลือ
How How
help
How
ต้องมี p ด้วย help ช่วยเหลือ
How
Help.
How
I can help you ฉันสามารถช่วยคุณได้นะ
Help. Help.
I cannot
Help
help you ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้ช่วย help แปลว่าช่วย
Help
ช่วยเหลือโอเคไหม
Help I can help.
Yeah help ไม่ใช่ help นะ
I can help.
help สระเอเลย
Help.
help
Help.
ไม่โทรไม่ถึงขั้นเป็นไม้โทนะ
Help. Help for you.
Help.
I can help
Help.
you ฉันสามารถช่วยเหลือคุณได้
Help.
Help.
Can you help me?
Can you help me คุณช่วยฉันได้ไหม ก็เป็นการตั้งคำถามไปมีคำว่า help
Can you help?
ต่อไปอีกคำหนึ่ง come come กับ go นี่ก็ใช้บ่อยนะครับ เขียนไว้อยู่
Come.
Come here มาทางนี้ come here มาทางนี้ here คือมาทางนี้ go over there ไปตรงนั้น อยู่ตรงนั้น ไปนั้น ไปที่นั่น go over there over there คือที่นั่น go over there
Go over there.
go over there
I come here now.
ถ้า go on a trip มี
I come
go on a trip ใส่เข้าไป go แล้วก็ใส่ on on a trip ก็คือไปเที่ยว go on a trip go on a journey คือไป
go
เที่ยวนานๆ
Go on the trip.
หลายสัปดาห์ เจอ on a trip I go on a trip in Turkey ฉันไปเที่ยวแบบสั้นๆ
journey.
ที่ประเทศตุรกี I go on a journey ฉันไปเที่ยวนานๆ in America one month 1 เดือน
Journey.
one month
America.
1 เดือน one month yes
One month.
ใช่วันไม่ใช่มันนะ
One
มันจะไม่มีไม้โท มันจะเป็นวันมั่น มั่นเป็นอะไรมั่นหมายอะครับมั่นใจอะ
One month.
one month
Month. One
One
month. One month.
one month
Month.
one month
One
เหมือนมั่นใจอะครับ
month.
One month.
one month เอาลิ้นออก one month
One month.
2 month
One month.
One
Yeah
month.
เดี๋ยวจะปรับสำเนียงให้พวกคุณด้วยนะครับ ปรับสำเนียงไปด้วยนะ ครับ
One month.
ปรับสำเนียงด้วยนะครับ Yeah go on come อะไรครับ
One month.
Month.
Come
Month.
on มาทางนี้ come on มาทางนี้My comer comer คือแขกของฉันเอง
Come
my comer คือผู้มาเยือนฉันอะ my comer my comer หรือ
Come.
my guest
Come.
My
my guest ก็คือแขกของฉัน
come.
my guest my comer yeah
Market.
yeah
My
โอเคนะ
Come.
นี่คือคำกริยา
come.
go ต่อไปอีกคำหนึ่งที่เราเห็นก็คือ take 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 money เรารับเงินออกจากตู้ ATM take money take take
Take.
take take money
Take.
take money
Take.
take ก็ take นั่นแหละสระเอนั่นแหละ
Take.
take money
Take.
Take care สนใจ Take care of you ฉันสนใจคุณ
Take care. Take care.
ดูแลคุณ Take care take
Take care. Take care of yourself.
Yeah. I get ฉันได้ I get home ฉันถึงบ้านแล้ว I got home. I get home.
Mm.
I get sick ฉันป่วย I get sick. I get well ฉันหายดีI get well. I get sick.
Yes.
I get sick.
Take
I got COVID-19
None. None.
ฉันได้โควิดแล้ว I get vaccine ฉันได้วัคซีนแล้วมันจะเป็น get อย่างเงี้ยนะครับ เข้าใจยัง
I get vaccine.
I get home ฉันถึงบ้านแล้ว I get home I just get home ฉันเพิ่งถึงบ้าน
Sin. Home.
I just got home ฉันเพิ่งถึงบ้านแล้วประมาณ 5 minutes
Sit home.
5 minutes ago เมื่อ 5 นาทีที่แล้วเนี่ย 5 minutes ago 5 นาทีที่แล้ว
I just
ago คือที่แล้ว 5 minutes ago 5 minutes ago แล้วค่อยไปแล้วก็ดึงคำมาพูดเองก็พูดอยู่นั่นแหละเหมือนคุณน้อยเขาบางวิดีโอเขาพูดเป็นร้อยรอบคุณน้อยว่า คิดดูสิ จนมีวันนี้อ่ะใจขนาดไหนคนเราอ่ะ คิดดู มันต้องเป็นบ้าอยู่นะ มันต้อง obsessed เขาเรียกว่าหมกมุ่น obsessed you are so obsessed คุณเป็นคนที่หมกมุ่นมาก obsessed
You are so
obsessed หมกมุ่นกับอะไร to your English อะไรอย่างเงี้ยหมกมุ่นกับภาษาอังกฤษของคุณ
English.
obsessed นะครับ ค่อยๆไป วันนี้เจ๋งมากแล้วล่ะครูว่ามันสุดยอดแล้วล่ะวันนี้นะ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะเอาคำกริยาทั้งหมดมาฝึกพูดด้วยกัน จะไม่ได้ปล่อยให้ทิ้งนะ พรุ่งนี้เราครูจะเอาประโยคนี้ครูจะไม่มีกระดานนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะไม่มีกระดาน พรุ่งนี้จะพูดสดๆเลย พูดแล้วก็เล่าเหตุการณ์อะไรขึ้นมาคิดนึกอะไรได้ช่วยกันนึกเหตุการณ์ขึ้นมา แล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษถามกันมาในเหตุการณ์นะ พรุ่งนี้เราจะฝึกพูดด้วยเราจะเน้นที่ยิงคำกริยาลงไปสร้างประโยคนะครับ โอเคไหมพรุ่งนี้กระดานจะเป็นสีขาว
ค่ะ
Tomorrow we have only white
Tomorrow.
Only
only white whiteboard bare whiteboard ก็คือกระดานเปล่านะครับ
white white
white whiteboard เราจะมีกระดาน whiteboard เราสีขาวเท่านั้น
white White board.
We cannot write เราจะไม่สามารถเขียนเราจะ only speak
We can write
and only speaking and speaking เอาแค่พูด speak and speak
only speak
พูดและพูดเท่านั้นนะครับ โดย focus many many verbs โดยใช้ to make the new sentence เราสร้างคำเลยเอาคำกริยามาสร้างประโยค
many many work the new Many work.
many kind of verbs กริยาหลายประเภทนะครับ